โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปนะครับ แอปสั่งของออนไลน์นะครับ เริ่มจากศูนย์จนว่าไป store ได้ ครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ หกสิบ ครับมาสเตอร์จะตัดโค้ดแล้ว ให้กลายเป็นนะครับ สิ่งที่จับต้องได้ มันต้องเลยว่ะครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ที ซี เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android iOS ส่วน requirement ที่คุณต้องการให้มาสเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะช่วยให้คำแนะนำและทำราคาให้ครับ ถูกต้องครับ เรามี training ด้วยทั้งที่เรียนกับเราที่บางนา หรือจะให้เราไป onsite ที่ออฟฟิศคุณก็ได้ครับ หัวข้อเลยครับ เลือกได้เลย ส่งหัวข้อมา เดี๋ยวเป็นคนมา เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำคอร์สพิเศษให้กับทางคุณให้ครับ ครับเรามีตัวออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านซูมนะครับ แล้วก็รีโมทหน้าจอผ่าน AnyDesk เรียนกันแบบตัวต่อตัวและตัวต่อทีมครับ หัวข้อเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียนกัน เก้าโมงเลิก สี่โมงเย็น สองวันครับ หาเวลาสะดวก สองวันทักมาเตอร์มา เดี๋ยวจัดการให้ โอเคครับ มาถึงวิดีโอสอนเขียน Flutter นะครับทำเวิร์กช็อปนะครับ แอปสั่งของออนไลน์นะครับ เริ่มจากศูนย์จนว่าไป store ได้ ครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ หกสิบ ครับมาสเตอร์จะตัดโค้ดแล้ว ให้กลายเป็นนะครับ สิ่งที่จับต้องได้ มันต้องเลยว่ะครับ จากตอนแล้วเนี่ย เราได้ทำการดีไซน์ ยู ไอ เป็นแบบนี้นะครับ จะมีหน้าที่ชื่อว่า Shop Manage เห็นนี่ไหมครับ Shop Manage ก็จะมีนะครับ ตัวอักษรชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อวตารแล้วก็ลาจุดเราจุดมาโชว์ตรงนี้นะครับ เราจะเอาสิ่งนี้ที่เราคิดเนี่ยที่มันเป็นควันๆเนี่ยมาทำให้มันจับต้องได้บนตัวนี้ครับ นี่ไงจะทำมันไว้นี่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับนะครับ สิ่งแรกคิดตามมาสเตอร์นะครับ ดูนี่ ตอนนี้มาสเตอร์อยู่ที่ตัวที่ชื่อว่า Sale อ่า Seller Service ที่ Seller Service เนี่ยมันจะได้ค่าของตัวโมเดลตัวนี้มา นี่คือโมเดลที่คุณได้มา เห็นนี้ไหมครับ นี่ครับ user model มันจะต้องการส่ง user model เนี่ยไปที่ state ของตัวนี้ครับ ที่ชื่อว่า มันจะส่ง user model ไปที่ตัวนี้ ชื่อว่าอ่าขอโทษนะครับ มันตั้งชื่อมันว่า manage seller ตัวนี้ ใจเย็นๆนะครับ แต่มาสเตอร์ขออนุญาตเปลี่ยนแผนใหม่ เอาใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมาสเตอร์จะไม่ให้มันเกิดตั้งแต่ต้น ตอนนั้นน่าจะได้นะลองลองดูก่อนนะครับ มันจะไปที่ตัว manage manage seller ก่อน ตรงนี้ที่ manage seller เนี่ยมาสเตอร์ทำการนะครับ เอา cursor มาที่คลาสตัวบนครับ ประกาศตัวแปรครับ ฉันทำการนะครับ final ครับ ใจเย็นนะครับ ฉันประกาศตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ อย่าพูดนะครับ ฉันทำการใจเย็นนะครับ โอเค final นะครับ ฉันประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า us user m ครับ model ครับแบบนี้เป็นอีกช่องนะครับ user model เสร็จแล้วดูนี่นะครับ เอา cursor วางที่ตรงนี้ ตัวแปรตรงนี้มาสเตอร์ต้องการครับก็คือ require นะครับ R E Q U นะครับ I R E require T H I S D dot เลยครับ dot user model นะครับ require สะกดผิดว่า ก่อนนะ R E Q U R I E D ว่าจำไม่ผิดน่าจริงด้วยนะครับ require ก็ไปช่วยแต่แรกนะครับ โดยมีความหมายว่าถ้าคุณต้องการจะสืบทอดตัวนี้คุณจะต้องมีค่าของ user model มาด้วย get นะนะครับ สังเกตดูว่าพอมาทำการกำหนดว่าให้มันทำการ require ของ user model มาที่นี่ปุ๊บ ตัวนี้จะ error เลย เห็นไหมจะ error แต่เราคิดก่อนนะครับ ใจเย็นอย่าเพิ่งนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเล่นนี้ครับ เมื่อตามถ้า init state ทำงาน ใจเย็นๆครับ ถ้า init state ทำงานเนี่ย มันก็จะเล่นอย่างนี้ครับ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊ก อย่าเพิ่งนะฮะ มันก็จะดูตรงตอนที่มันได้โมเดลก่อน ตรงนี้ครับ ตรงตำแหน่งเนี้ยคือตำแหน่งเราได้โมเดลใช่ไหมครับ มันขออนุญาต enter ลงมาต่อ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้คือตำแหน่งเราได้โมเดลนะครับ มันจะเอาค่าของตัวจำไม่ได้แล้ว มันชื่อว่า widget นะครับ ฉันเอา wid ครับ widget มาทำการ .a ครับ อ่า ตรงเนี้ย master จะทำการ add อ่า อย่าเพิ่งนะครับ widget มาทำการ a ครับ เพิ่มสมาชิกของอะไรครับ ฉันจะเพิ่มสมาชิกของ มันชื่อว่า show m โทษครับ shop manage pm shop manage seller เห็นไหมครับ shop manage seller เนี่ยต้องการค่าของ user model นี่ไง แล้วก็เอาค่า user model เราได้เนี่ยใส่ให้มันแบบนี้นะครับนะครับ แล้วก็ต้องการใส่ flag ตัวเลือกไปบอกว่าตัวนี้ไม่มีทาง null หรอก มันมีค่าขึ้นมาแบบนี้นะ get ไหมนะครับ คิดตามมาเตอร์นะครับ คือตรงเนี้ยมาสเตอร์จะมาใส่ตรงนี้ไม่ได้ครับ มันจะ error มาสเตอร์เอาออกไปก่อน เอาไปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว แต่ตรงเนี้ยมาสเตอร์จะทำการ Ctrl X ด้วย ก็คือฉันจะใส่เป็นแค่ตัวแรกตัวเดียวก็พอนะครับ ตัวแรกตัวเดียวก็พอแบบนี้นะครับเอาจริงเอาจริงมาใส่มาใส่ที่นี่หมดเลยก็ได้มั้งนะเดี๋ยวว่าใส่นะครับ เสร็จแล้วพอมันทำการดึงค่ามาได้เนี่ย ก็ widget a เพิ่มสมาชิกนะครับ แล้วก็ v ไปแบบนี้พึ่งนะครับ seller ไปนะครับเอาจริงไม่ได้จะมาใส่ที่เดียวนี่หมดเลยก็ได้จะได้ไม่งงนะครับ Ctrl X ไปนะครับ แล้วก็นี่ก็ให้มันเป็น empty แบบนี้ แบบนี้นะครับโป๊ะโป๊ะแบบนี้ครับ แล้วก็ widget นี้ครับมันก็จะวิ่งลงมาที่นี่ อือฮึ เดี๋ยวนะครับปั๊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 บโอเค ครับ แท็บมานะครับ W I D widget ครับ แล้วก็ dot add แล้วก็ v ไปแบบนี้ ถือคอลัมน์ไปแบบนี้นะครับ ถือคอลัมน์ไปแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เอาคำว่าท้ายไปหน่อย จะได้แบบนี้ อย่าพึ่งนะครับ เอ๊เดี๋ยวขอลองดูก่อนว่ามันโอหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วทีนี้มาสเตอร์ก็จะใจเย็นขออนุญาตขอกด restart หนึ่งทีครับ ขอ restart แอปหนึ่งทีครับก่อนนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวจะปล่อยไปก่อนนะครับปั๊บอ่ะทีนี้มาสเตอร์ลองกดที่ตัว seller นี่ใหม่ปั๊บเห็นไหมครับปั๊บนะครับ เรามันคิดแป๊บนึงนะครับ ใช้กดที่ show order ได้ show order กดที่ manage ได้ manage นะครับ กดที่ show product ได้ show product แบบนี้ ติ้วๆไปโอเคนะ เอ๊ะมันว่ามันจะเห็นแดงๆนะ ขอหยุดหนึ่งทีก่อน มันคิดไปเองว่าไม่รู้นะเดี๋ยวเพิ่งนะ เสร็จแล้วเราขออนุญาตสั่งนะครับ run แล้วก็ without debug ใหม่แป๊บนึงครับ มันเหมือนกับอะไรที่มันแบบมันสะกิดเล็กๆ มันเหมือนกับแดงแวบๆเมื่อกี้เนี่ย หรือมันจะคิดไปเองไม่รู้นะ นะครับ โอเค เมื่อไหร่ก็ตามถ้าตัว ล็อกอินด้วยหลักของเป็น Seller Service Seller Service ทำงานเนี่ยจะทำการ init state ทำงาน init ทำงานจะทำการที่ไฟล์ครับ ไฟล์ user model เนี่ยจะทำการไปหาโมเดลไง พอได้ค่าของตัวโมเดลมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้มาสเตอร์ขออนุญาตนะครับมาสเตอร์ขออนุญาตเอาออกหมดเลยนะครับ พวกปริ้นพวกนี้ เมื่อใดก็ตามอ่าโทนแซนะครับพึ่งนะ แล้วก็นี่ไป เมื่อไรก็ตามถ้ามันได้ค่าค่า user model เนี่ย ก็เริ่มพอเสร็จไปครับ เริ่มเอา widget ไปใส่ทั้งสามตัวแบบนี้ มันทำงานแค่รอบเดียวแล้วล่ะ พอเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ใส่เข้ามาไว้คลิกขวาเปิด document ไปครับ มันก็ทำการใส่ค่าโมเดลเรื่อยๆ ง่ายๆแบบนี้เราเสร็จก่อนนะครับ คือสิ่งแรกเนี่ย มันต้องเอาให้ให้ให้ตัวนี้มันได้ได้รับค่าโมเดลไปก่อนความจริงมันมีสองแบบนะครับ ก็คือการการ passing ค่าไปเลย คือไม่ได้คิดว่าการ passing ค่าไปเลยเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าการที่เราไปเขียน เอ พี ไอ แล้วเดิมทำการดึงอีกทีหนึ่งจะเป็นแบบนี้ มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีนะครับ ถ้าฉันเข้าที่หน้าหน้านี้เนี่ยนะครับ ให้มันทำการนะครับหาเขียน share preference ดึงค่า ไอ ดี แล้วก็ไป get เอ พี ไอ แล้วดึงค่าใหม่ แต่ผมต้องคิดว่าไม่ได้ว่ามันเสีย bandwidth นะไม่เลยคิดว่าในเมื่อหน้าหลักเนี่ยมันหาโมเดลได้อยู่แล้วเนี่ยก็โยนโมเดลมาเลยแบบนี้นะครับ โอเค แต่สังเกตดูว่าที่เราคิดคิดผิดครับ มันจะมีแดงขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วค่อยมันมาเราขออนุญาตคิดก่อนนะครับ ตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กติ๊กดูนี่เอาใหม่อ่าอย่าพึ่งนะครับปั๊บความจริงมาสเตอร์ไม่น่าใช้วิธีแบบนี้ อือฮึอือฮึเดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่ามันเข้ามาปุ๊บมันจะมีแดงขึ้นมาแวบหนึ่งมันต้องขออนุญาตคิดก่อน เพราะว่าแน่นอนมันแดงอยู่แล้วล่ะอย่าพึ่งนะอ่าฮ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 ะอย่าพึ่งนะครับ อือฮึ มาสเตอร์จะมาที่ method build ดีกว่า ขออนุญาตเปลี่ยนแผนนะครับ มาสเตอร์จะมาที่ method build ก่อน เพราะว่า อือฮึ เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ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  เพราะมันจะรอ มันจะรอ มันจะรอดึงค่าของตัวโมเดลไง เดี๋ยวนะ ฉันอยู่ที่ตัว service ขอเขียนนะปั๊บ user service เดี๋ยวพึ่งนะ อันนี้คือ drawer นะครับ มันก็จะมีตัว scaffold ต่างๆแบบนี้ ใจเย็นๆนะครับ scaffold แล้วก็มี drawer แบบนี้ เนี่ย drawer เนี่ยมันต้องการค่า ค่าตัวนี้ เดี๋ยวพึ่งนะ แล้วก็จะมาเข้าที่ตัว body ใจเย็นๆนะครับ ตรง body ตรงเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะ ดูนะครับ มาสเตอร์เอา cursor วางนี่ก่อน ดูนะครับ อ่ะ มาสเตอร์กด restart ทีโป๊ะ ให้เห็นได้ดีครับว่ามาสเตอร์ปัญหาที่มาสเตอร์กังวลอยู่กับตัวนี้ ขึ้นเนี่ยปั๊บ เห็นนะ จะมี null และปั๊บ กลับมาแบบนี้ ไม่เอาอ่ะ ฉันต้องการอย่างนี้ครับ ใส่ก่อนแดกไว้ก่อน มาสเตอร์กด Ctrl X เก็บไว้ก่อน นะครับ Ctrl X เก็บไว้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วมาสเตอร์ก็ทำการใส่เงื่อนไขว่านะครับ ถ้า ดับเบิลยู ไอ ดี ครับ widget ของมาสเตอร์เนี่ย นะครับ dot length ครับ เอ้ย โทษที Ctrl Z นะครับ ถ้า widget มี s water เนี่ย dot l ครับ length เนี่ย มัน equal กับศูนย์หรือเปล่า ถ้า equal ศูนย์ทำงานในเครื่องหมายคำถาม ไม่เท่าทำงานในเครื่องหมายโคลอนแบบนี้ ดูนะครับ ถ้ามันเท่ากับศูนย์เนี่ย มันก็จะโชว์ มันจะจำได้จำได้ว่าเคยมีนะครับ โชว์ S O W show progress มั้งถ้าจำไม่ผิด show progress ให้โชว์ติ้วๆไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ก็โชว์เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ไม่ขออนุญาตกด restart ไปดิ ว่าเขาหายไหม เดี๋ยวครับ อืม มันบอกยังบอก null อยู่ตรงนี้อยู่ ใจเย็นนะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีตรงนี้ ตรง drawer ตรงนี้นั่นเอง ตรง drawer นะครับ drawer เนี่ยต้องการค่าที่เป็น widget เหมือนกัน อ่า ที่มันต้องทำการไล่ให้หมดเลยนะครับ ตรง drawer ก็เหมือนกันครับ มันก็จะใส่ตรง drawer ด้วยนะครับ ลองดูนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยกลับไปที่เดิมนะ ฉันแดกนี่ไว้นะครับ ฉันแดกนี่ไว้ครับ กด Ctrl X ไว้ กด Ctrl X man ไว้ก่อนนะครับ Ctrl X man ไว้เหมือนกันครับ ฉันจะดูว่า ดับเบิลยู ไอ ดี ดับเบิลยู ไอ ดี widget มี s dot l ครับ length เนี่ยนะครับ มัน equal กับศูนย์ไหมนะครับ ถ้าอีก Ctrl Z นะครับ มัน equal กับศูนย์ไหม ถ้า equal ศูนย์ทำงานแล้วก็หมายคำถาม ไม่เท่าทำงานหลังเครื่องหมายโคลอนแบบนี้นะครับ ถ้า equal ศูนย์ก็โชว์สิ่งที่ชื่อว่า pro ครับ progress ฉันจะโชว์เพียงแค่ ถ้าเท่ากับศูนย์เนี่ยฉันโชว์แค่ S I Z E B ครับ size B size box เฉยๆแบบนี้นะครับ ใช้ box เฉยๆคือไม่โชว์อะไรนะครับ แต่นั่นก็กด Ctrl V ไปแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ขอกด restart ใหม่ ดูนะปั๊บ หายดื้อยังลูกปั๊บปิ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วค่อยโชว์แบบนี้เออค่อยนุ่มนวลหน่อยนะครับเห็นนะตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วมันต้องขออนุญาตหยุดชัวร์ๆนะครับแล้วก็ขอกด คลิกขวาเปิด document นะครับแล้วก็ run without debug ใหม่แบบนี้ คือมันกำลังขายความคิดว่า ตรงหน้าหลักที่เป็นตัว service เนี่ยเป็นแผ่นหนึ่งแผ่นใช่ไหมครับ มันจะทำการส่ง Data ไปยังตัวแค่ widget บาง widget นะครับทำให้ในการในการเข้ามาเนี่ยมันต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการที่จะทำการดูด Data มาจาก เอ พี ไอ แล้วแปลงเป็นโมเดลแล้วเปลี่ยนแล้วเอาแล้วก็ส่งโมเดลไปยังตัวตัว stateful เองนะครับ นะครับแต่ตัว build เนี่ยมันไม่ได้รอให้มีการดูดจนเสร็จมันเริ่มมันมันเริ่มเริ่มการบอกว่าถ้ายัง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 ดูดค่าของ trade ไม่เสร็จเนี่ยให้ทำการโชว์ progress ก่อนนี่ไงจะโชว์ progress เป็นสองส่วนแบบนี้เดี๋ยวเราดูนะครับน่าจะได้ จริงก็ด้นไปเรื่อยนะจริงจริงมาเตอร์น่าจะใช้วิธีการนะครับเข้าไปเข้าไปที่ตัว stateful แล้วค่อยดึงมาอีกทีแต่เมื่อไม่อยากนั่นไงใช้วิธีคือให้เขานะครับได้ค่าจาก เอ พี ไอ มาก่อน ให้เสร็จก่อนนะครับ รอครับ นี่มาจะประมาณนั้นปุ๊บยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยนะ <laughs> นะครับแต่ว่าให้เกิดไอเดียไงว่าทำการ passing data มาได้แต่เกิดว่าได้อาจทำเป็นสองวิดีโอนะ นะครับ ได้ครับปั๊บเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะได้แบบนี้ดูครับปั๊บเปิดมาลูกชาย วิ่งมาเห็นไหมครับมันไม่ไม่มันจะไม่เจอหน้าแดงๆละ ไม่เจอหน้าแดงละแล้วนี่ก็ทำการเปิด drawer ก็จะไปได้ที่คุณต้องการด้วยแบบนี้เห็นไหมครับฉันเปิด drawer ปุ๊บดูนะฉันไปที่หน้าของ manage ก็เห็น manage ฉันที่หน้าของตัว show product ที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็น show product เราเสร็จแล้วแบบนี้ ไม่งงนะนะครับ โอเคครับต่อไปครับทีนี้มันจะอยู่ที่ตัวส่วนที่ชื่อว่านะครับ manage มันจะอยู่ที่ตรง show manage ครับตอนนี้เริ่มเปิดเยอะเลยขอคลิกขวาแล้วก็ <laughs> close off เลยนี่มันเริ่มเยอะจัดเยอะแล้วมึนฉันขอดูนี่ครับ สิ่งที่ชื่อว่า body ครับ ที่ชื่อว่า show manage seller นะครับที่ show manage seller เนี่ยเห็นแล้วจะรับค่า detail มาละ widget ต่อไปครับมันจะดึงมาอยู่ข้างล่าง ก็จะวางครับมาเตอร์ทำการสร้างตัวแปรหนึ่งตัวนะครับที่เป็น U S E R user model ไว้หนึ่งช่องของตัวแปรครับตั้งชื่อมันว่า user ฉันตั้งชื่อว่า U S E R user M O D E L นะครับ user model อะไรง่ายๆแบบนี้ครับแต่แล้วตัวนี้มันเป็น null ได้ใช่ไหมก็ทำการใส่ ตัวเครื่องหมายคำถามไป แล้วก็ override นะครับ ฉัน override ตัวชื่อว่า init state ini ครับ init state ขึ้นมาเมื่อเมื่อไรตามถ้า init state ทำงาน ฉันจะ usi user model มีค่าเท่ากับ w id widget นะครับนี่คือวิธีการดึงค่าลงมาไง dot user model แบบนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้มันต้องการสิ่งนี้ครับเมื่อดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า ตอนที่ user model ของ Flutter เนี่ยมันโชว์ค่าแบบนี้นะครับ welcome to user model นะครับ มันก็จะเอา name มาโชว์ละดูนี่ จากที่เราทำการคิดกันไว้เนี่ยจะมี title ก่อนเราจำได้ว่าอดีตที่รุ่งเรืองเนี่ยเราเคยมีตัว widget ที่ชื่อว่า show title เห็น show title ไหมครับ show title เนี่ยก็จะมีนะครับ ให้ทำการส่ง title มากับสไตล์มา แค่นี้เองครับ สไตล์เรามีอะไรบ้างล่ะ สไตล์อยู่ใน constant มั้งนี่ไง สไตล์อยู่ใน constant ก็จะมีค่าต่างๆแบบนี้เนี่ย สไตล์ของตัว เอช หนึ่ง สไตล์ของตัว เอช สอง ตามเรื่อง อ่ะ รับแล้วเลยครับ ฉันจะเอาสไตล์ เอช สอง มาเล่นนะ มาเริ่มกลับมาที่ตัว show title ก่อน เออโทษที show manage seller ก่อน cursor วางตรง text ตรงนี้ครับ เริ่มการ drag ออกไปนะครับ ฉันต้องการนะครับ show title ครับ นะครับ ข้อความครับก็คือ quote อะไรนะจำไม่ได้แล้ว ต้องใช้คำว่า name นะครับ นะครับ ฉันใช้คำว่า name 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 ของตัว S S O P shop ง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วใส่ colon หน่อยเพื่อความเท่ๆนะครับ ส่วนสไตล์ก็ my myc เอา constant เนี่ยมาทำการ dot นะครับ เอช สอง แล้วกันแบบนี้ ฉันขอ เอช สอง สไตล์ไปแบบนี้นะครับ ฉันกด reload ไปปุ๊บก็เห็นว่ามันจะมีคำว่า name shop มาแบบนี้ เอาง่ายๆก่อนนะครับ ใจเย็นนะครับ ต่อไปครับ cursor วางที่สิ่งนี้ วัตถุเดียวตัวจากบนลงล่างครับ ฉันล้อมตัวนี้ด้วยคอลัมน์ เห็นไหมครับเป็นคอลัมน์นะครับ สิ่งที่อยู่ใต้คอลัมน์ตัวนี้ครับ จะเป็นชื่อของมันครับ มันก็จะเอาค่าของตัว show title ครับนะครับ ถ้า title ก็จะเป็นค่าของตัว us ใจเย็นนะครับ ฉันหาคำว่า us user model dot อะไรครับ dot name นะครับ dot name มั่นใจว่ามันไม่ null ใส่ factorial เข้าไปมุกเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ค่า myc constant ครับ หา constant ตรงนี้ให้เจอนะครับ แล้วก็สไตล์ครับ ฉันขอ เอช หนึ่ง แล้วกัน ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นชื่อใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการใส่คอมมาไว้แบบนี้ ง่ายมากครับ ฉันกด reload ไปก็เห็นว่ามันจะมีเป็น อย่าเพิ่งนะครับ ปั๊บ อืม ทำไมเอ่ย อ่า เข้าใจละ คิดตามมาด้วยนะครับ มาเตอร์ขออนุญาตกด restart หนึ่งทีดิ ปั๊บ ทำไมเอ่ย เดี๋ยวก่อนนะ มาเตอร์จะมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองกดตัวนี้นะครับ นะครับ กดตัวนี้หนึ่งทีปั๊บ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ค่าของตัวนะครับ Android Seller มาเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆแบบนี้ ไม่งงนะ ไม่งงนะ อ่ะ ต่อไปครับ ทีนี้เราได้ชื่อแล้วนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ มาเตอร์เอา cursor วางอยู่ที่นะฮะ ตรงนี้ยังได้คอลัมน์แล้ว ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนนะครับ ปั๊บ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 เดี๋ยวก่อนนะ อือฮึ อือฮึ เดี๋ยวนะครับ ปั๊บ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 โอเค เดี๋ยวก่อนนะ มันมีใครที่กลางบ้าง จะมีกลาง นี่คือนี่กลางนะครับ นี่ริม อันนี้กลางนะครับ โอเค ง่ายๆนะครับ ถ้าอย่างนั้น มาสเตอร์เอา cursor นะครับ วางอยู่ที่ตัวคอร์สครับ ใช้คำว่า ฉัน เดี๋ยวก่อนนะ มัน มันมีหัวข้อที่เป็นริมเนี่ยอยู่ไม่กี่ตัว มีตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ตัว เอาพอๆกันแหละ สี่ตัว สี่ตัวนะครับ ถ้าอย่างนั้นเมื่อเล่นงี้ครับ ฉันให้ อ่า ตัวนี้มันกลางหมดใช่ไหมครับ ขอคิดกันนะครับ ตัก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  อ่ะ ฉันให้ตัวนี้กันครับ ฉันให้ตัวนี้ครับ เอ่อ ซี อาร์ cross axis alignment ซี อาร์ โอ ดับเบิลยู เอส cross alignment แบบ start ครับ ฉะนั้นทุกอย่างอยู่ซ้ายหมด คุณจะได้แบบนี้ เห็นไหมครับ แต่ตัวนี้โจทย์อยู่ตรงกลางครับ ก็เอา cursor วางที่เขานะครับ แล้วก็ล้อมมันด้วย row ครับ เอา row ไปล้อมมัน ล้อมเสร็จปุ๊บกำหนดค่า row ครับ ก็คือ M A N main axis alignment M ใหญ่ A N main axis alignment แบบ center ซะแบบนี้ reload ไปครับ มันก็จะกลางแบบนี้ ง่ายๆ โอเคนะ มาเริ่มทำการเน้นให้เห็นไอเดียเฉยๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปฉันก็ cursor วาง format document ใหม่ format document ใหม่นะครับ ตัวต่อไปครับ ดูต่อ มันต้องการชื่อของ address ก็ address มาโชว์ดินะครับ เอา cursor วางที่ row แม่มันลูกมัน ต่อไปก็โชว์ di ครับ title นะครับ อันนี้ใช้คำว่า address s s colon ไปนะครับ สไตล์ก็จะเป็น myc constant ก็ skill เลยครับ แล้วก็มา dot h สองแบบนี้นะครับ h สองไปแบบนี้ อืม h สอง สไตล์ไปแบบนี้นะครับ ใส่คอมมาไว้นะครับ แล้วคุณก็ทำการ refresh ไป ติ๊งโป๊ะก็เห็นว่าเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องการเว้นวรรคอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์ก็จะเรียงให้สวยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น address ละ ก็เหมือนเดิมครับ เอา cursor วางนะครับ ฉันก็จะทำการใส่สิ่งชื่อว่า show นะครับ title เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าของตัว us user model นะครับ dot a address ครับ แบบนี้นะครับ address ไปนะครับ ใส่ flag ตัวเลือกเพื่อยืนยันว่ามันไม่ว่างนะ ฉันก็ทำการใส่ flag ตัวเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่านะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้เป็นแบบเดียว เอช หนึ่ง ครับ ก็คือ เอ่อ myc constant ครับนะครับ dot h ใช้ชุดไหนดีเอ่ย ฉันขอเป็น h เอ่อ h สอง สไตล์กันง่ายๆแบบนี้ นะครับให้สองตายไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคอมมาไว้นะครับ มันก็ทำการกดแบบนี้ไปนะครับ โอเคผมก็จะได้ค่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่า เดี๋ยวเพิ่งนะอ่ะง่ายๆก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับมาสเตอร์จะให้เขานะครับ แน่นอนครับบางครั้งเนี่ยมันต้องไปแก้ไขข้อมูลหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะเข้าไปใหม่ มาสเตอร์เข้ามาอยู่ที่ตรง user ตรงนี้นะครับ ถ้าที่อยู่ของมาสเตอร์เนี่ยมันไม่ธรรมดาไง ถ้ามันเยอะกว่านี้ล่ะนะครับ ดูนะ ฉันขอใส่เพิ่มไปนะครับ แล้วก็คอมมานะครับ แล้วก็ใช้คำว่านะครับ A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  คอมมาแล้วก็ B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  คอมมาแล้วก็ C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  แบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ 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 B A N A N G K O K คอกอ่ะ ตอนนี้มันต้องเริ่มใส่ Data เริ่มเยอะละ Enter ไปนะครับมันต้องการใส่ Data ให้มันเยอะๆอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ทีนี้มาสเตอร์จะลองกลับมานี่ใหม่นะครับมาสเตอร์จะลองกด Restart ใหม่เพื่อให้มันทำการ fetch ข้อมูลใหม่ ให้เห็นได้เดียไงว่าถ้าที่อยู่มันเยอะเนี่ย คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่อง text ที่อยู่ยังไงก่อนนะครับปั๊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 บไปนะครับ ดูนะครับมาเริ่มเหมือนเดิมครับ กด Drawer ครับ แล้วก็ไปที่ตัว Shop Manage นะครับโบเชแบบนี้ เห็นไหมครับ ที่เกิดขึ้นคือมันก็ขึ้นบรรทัดใหม่มาแบบนี้บางทีคุณบอกว่าไม่เอาอ่ะฉันต้องการจะครอบมันให้มันดูดีๆหน่อย ง่ายมากครับ นั่นหมายความว่ามาเริ่มขออนุญาตเล่นนี้ใหม่ เอาใหม่นะครับมาเริ่ม cursor วางอยู่ที่ตัวตัว body ของตรงนี้ครับมาเริ่มอยู่ที่ตัวคอลัมน์ตัวนี้นะครับมันจะล้อมมันก่อน ขออนุญาตเดี๋ยวพึ่งนะ ขออนุญาตล้อมคอลัมน์นี้ก่อนนะครับ ไม่มารูปมันครับ กด Ctrl X man ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็นะครับ L A Y O U V Layout Builder ครับ Layout Builder นะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl Space ครับ มองหาคำว่า Contact Arrow Function แล้วก็ Ctrl V ไปครับ คือมันต้องการค่าของตัว constraint มาเล่นไง ฉันจะต้องการรักษาอัตราส่วนนะครับ ดูวิธีการนะครับมันเลือกวางอยู่ที่ตัว text view ตัวนี้นะครับ ฉันจะทำการล้อมนะครับ ตัวนี้ด้วย container โดย container ของ master ตรงนี้ขออนุญาตใส่คอมมาไว้นะครับ มันเริ่มคอมมาเยอะแล้วนะ คลิกขวา Code Comment นะครับ โดย container ของ master เอ๊ะ มีแดงตรงไหนเกิดขึ้น หาก่อนหาก่อนหาก่อน นี่ไง มีคอมมาเกิดมาสองจุดนะครับ โอเค คลิกขวา Format Comment ไป ดูนะครับ แล้วเนอร์มอเตอร์เนี่ยกำหนดค่า W ครับความกว้าง ถ้าเราใส่แค่ สองร้อย เนี่ย มันก็จะได้แบบนี้เห็นไอเดียไง เห็นไหมครับ มันจะเล็กกว่า สองร้อย แต่บางครั้งเนี่ยเราบอกไม่เอาอ่ะ ฉันต้องการจะดูจากค่าของตัว con ครับ constraint ครับ dot m W ครับ Max Width ครับ ใช้ของ Max Width อยู่ที่ประมาณแถวหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน หกสิบ ก็คือเอาตัวนี้มาทำการ star กับ ศูนย์จุดหก แล้วคุณก็ทำการกด re ไปครับแบบนี้ โอเคเดียนะนะครับพอดีมันนั่นนะครับ แต่แล้วมันอยู่ตรงกลางครับ cursor วางที่ constraint ตัวนี้ ล้อม constraint ตัวนี้ด้วย row ซะ แล้วกำหนดค่า row เนี่ยให้เป็น main main axis alignment main axis alignment เป็นแบบ main แบบ center ไปแบบนี้นะครับเสร็จก็ทำการกด fetch ไป เห็นนะมันกลางละ ง่ายดีไหมไม่งงนะ ไม่งงนะ เหมือนกันครับ เวลาคุณกลางเนี่ยคุณยังสามารถเล่นคล้ายๆอย่างนี้ได้ด้วยก็คือว่าดูนะครับนะครับ โอเค คลิกขวา format document ไปแบบนี้ คลิกขวา format document ไปนะครับ ส่วนที่เป็น container ตัวนี้คุณสามารถเอา padding ไปล้อมมันได้เนี่ย เห็นไหมฉันเอา cursor วางอยู่ตรง text ตัวนี้คุณล้อมมันด้วย padding ได้ padding ไปล้อมเนี่ย padding มันมี default แปดเนี่ยก็ได้ค่าแบบนี้ จะห่างหน่อยเช่นเดียวกันครับกับตัวอักษรคุณเนี่ย ไอตัว text ที่ทำการดูแล text name เนี่ย cursor วางก็ล้อมมันด้วย padding ได้แบบนี้ นี่เป็นการดีไซน์ ยู ไอ ง่ายๆครับแบบนี้ คุณก็จะได้ค่าแบบนี้ขึ้นมา ไม่งงนะครับ ตอนนี้เราได้สองอย่างละนี่ไง เราเน้นเน้นออกแบบตามดีไซน์ก่อน คุณจะไปคุณจะไปปรับเปลี่ยนไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เราได้ก้อนหนึ่งก้อนสองละนะครับ โอเค แต่ตอนนี้วิดีโอมันยาวมากแล้ว มันต้องขออนุญาตเบรกดีกว่านะครับ ไม่อยากให้วิดีโอยาวมาก งั้นมาเตอร์ขออนุญาตเอาตอน หกสิบ เนี่ย เป็นอีกสักสองตอนหน้านะครับ คราวหน้าเราจะมาเอาอวตารมาโชว์นะครับ วันนี้มาเตอร์ขออนุญาตเบรกก่อนครับนะครับ อยากให้วิดีโอยาวมาก ขออ่าสำหรับใครที่ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจะเอาโค้ดเนี่ยขึ้น GitHub ไปแบบนี้นะครับ ฉันทำการมาที่นี่ปุ๊บ โค้ดของเธออยู่บน GitHub นะครับ ใช้คำว่า update U P D A T E update นะครับ คุณใครที่ไม่ทันเนี่ยนะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ ไฟล์นี้ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า shop manage seller ใช่ไหมครับ คุณก็แค่ไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ github dot com github dot com slash master อึ่งหาร m a s t r u n g อึ่ง slash shopping mall นี่ครับ แล้วคุณก็แค่กดตัวที่คุณต้องการครับ มันอยู่ใน lib มันอยู่ในเอ่อ body ใช่ไหมครับ นี่ไง จะเจอคำว่า shop manage seller ละ คุณก็แค่ไปเอาที่ shop manage seller เนี่ย คุณต้องการตัวไหนก็ไป copy มาแปะได้ ไม่ยากนะครับ วันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำในส่วนของรูปภาพกับแผนที่กัน วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ